สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าตอนนี้จะลมแรงนิดนึงนะคะแต่ว่าอากาศร้อนมากค่ะวันนี้ 96 F นะคะ 96 องศาฟาเรนไฮต์ก็น่าจะประมาณ 35-36 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวและวันต่อไปก็จะทะลุ100 องศาแล้วค่ะองศาฟาเรนไฮต์นะครับชวนเล่าชวนคุยในคลิปนี้ป้านิตก็จะ
สำหรับ
ขอเล่าเกี่ยวกับอุปนิสัยใจคอของ ผู้ชายชาวอเมริกันค่ะ ชาวอเมริกันนั้น ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันโดยเฉพาะผู้หญิงนั้น เขาก็จะเป็น ผู้ที่ยังคงความอ่อนไหวอยู่นะคะถึงแม้ว่าเขาจะ เป็นผู้ที่ แข็งแกร่ง แต่ว่าลึกๆแล้วผู้หญิงอเมริกันก็ยังมีความอ่อนไหวเหมือนกับผู้หญิงทั่วๆไปที่เป็นเพศแม่นั่นเองค่ะเรามาดูอุปนิสัยของ ผู้ชายชาวอเมริกันบ้างค่ะเพื่อนๆผู้ชายชาวอเมริกันนี่ ความมั่นใจสูงมาอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเขาจะต้องเป็นผู้นำเสมอค่ะเพื่อนๆและผู้ชายชาวอเมริกัน เขาจะ
เป็นคนที่ชอบ
อัธยาศัยดีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็น ผู้ที่มีอัธยาศัยดีเพราะฉะนั้นชาวอเมริกัน จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ ออกจะขี้เล่นหน่อยนึงนะคะว่าขี้เล่นมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเล่นเสมอไปนะคะแต่ว่า ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในช่วงเวลาการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะเอาจริงเอาจังนะคะเขาจะจริงจังกับงานของเขามาก อย่างคุณลุงที่บ้าน เวลาที่ คุณลุงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณลุงเขาจะตั้งใจทำ ถึงแม้ว่า ทำไปแล้ว เขายังไม่รู้ว่าผลลัพธ์ออกมา มันจะดีหรือไม่ดี แต่ขอให้เขาได้ตั้งใจทำงานก่อน ถ้าหากว่า เขามีความเชี่ยวชาญ เขามีความชอบในงานนั้นๆแล้ว เขาก็ย่อมจะทำได้ดีเสมอเลยค่ะ คุณลุงเขาซ่อมรถนะคะ เขาชอบรถแข่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังสะสมรถแข่งอยู่เลยนะคะ เวลาที่คุณลุงเขาจะซ่อมรถเนี่ย คุณลุงเขาจะต้องพยายามใช้ความสามารถของเขา มาเป็นอันดับแรก ถ้าหากว่า คุณลุงเขาหมดความสามารถที่จะซ่อมที่จะทำในสิ่งนั้นแล้วเนี่ย เขาถึงจะ โทรไปตามเพื่อน หรือไม่ก็ขับรถไปที่บ้านเพื่อนให้ช่วยมาดูให้หน่อยนะคะ อันนั้นคือความมั่นใจของเขาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานชาวอเมริกันเนี่ย จะเป็นคน ขี้เล่น จะเป็นคนชอบหยอกล้อ จะเป็นคนชอบ เย้าแย่อย่างเพื่อนของคุณลุงมาที่นี่ มาที่บ้านนะคะ เขาก็จะ หยอกคุณลุง โอ้ยูมีเมียเด็กนะอะไรประมาณนี้นะคะ หรือ ถ้าเห็น บางทีเนี่ยเขาจะเห็นป้านิดขับรถ กอล์ฟอะเนาะเขาเรียกว่า buggy นะคะที่นี่ขับรถกอล์ฟ ตามถนนไปถ้าเขาเจอ เขาก็จะ พูดกับคุณลุงนะคะ เขาก็จะหยอกคุณลุงบอกว่า อย่าให้เด็ก ขับรถมันผิดกฎหมายว่างั้นนะคะ นั่นคือการหยอกล้อเขานั่นเองค่ะเพื่อนๆผู้ชายชาวอเมริกัน นับได้ว่าเป็น บุคคลที่มีความทะเยอทะยานสูงค่ะเพื่อนๆคำว่าทะเยอทะยานสูงในที่นี้ก็คือชอบ สร้างเนื้อสร้างตัวชอบที่จะทำงานตั้งแต่หนุ่มๆเพื่อที่จะ มีรายได้เพื่อที่จะมีบ้านมีรถต่างๆนะคะหรือแม้แต่เพื่อที่จะนำรายได้มาจุนเจือครอบครัวแบบนี้นะคะนั่นก็หมายถึงว่า เขาเป็นผู้ที่ คิดการไกลวางแผน อนาคต และ เขาก็ประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ด้วย เท่าที่สังเกตดูนะคะ ถ้าหากว่าเขายังหนุ่มอยู่ แล้วเขายัง มีเงินซื้อบ้านไม่พอ เขาก็จะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับครอบครัวเล็กๆก่อน จากนั้นเขาค่อยๆจะขยับขยายผ่อนบ้านแบบนี้นะคะ นี่คือความทะเยอทะยานที่จะ อยากมีอยากได้ของผู้ชายอเมริกัน อีกทั้ง ผู้ชายอเมริกันยังมีความ ที่มีอารมณ์ขันด้วยนะคะ นั่นก็คือเขาไม่ชอบผู้หญิงจู้จี้ขี้บ่นนะคะ เขาชอบผู้หญิง ตรงไปตรงมา ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบนะคะ โดยรวมแล้วอุปนิสัยใจคอของหนุ่มอเมริกัน ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ป้านิตไม่ได้การันตีนะคะว่า จะทุกคนหรือเปล่า ไม่แน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับอุปนิสัยใจคอของแต่ละบุคคลค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ป้านิตฝากกดไลค์ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารับชมฝากกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพร้อมกับคอมเมนต์ให้ป้านิตด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันในโอกาสหน้าค่ะ และป้านิตออกอากาศคลิปพรีเมียร์ในทุกวันเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นประเทศไทยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บาย